ด่วนวันนี้พายุลงทะเลจีนใต้เข้าใกล้ฮ่องกง จีนตอนใต้เกาะไหหลำ อ่าวตังเกีย เวียดนาม เส้นทางมาทางไทย ส่วนจะเข้าไทยหรือไม่ อุตุประกาศเตือนฉบับที่ สองถึงห้า พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน ในช่วงเย็นวันนี้อาจารย์จะพามาดูและติดตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเส้นทางของพายุ รวมถึงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก แนวโน้มฝนหลังจากนี้เป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในวันนี้นะครับ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกประกาศแจ้งเตือนในด้านของพายุใต้ฝุ่นรากาซา พายุใต้ฝุ่นรากาซานะครับทำให้มีฝนตกหนักหนักมากบริเวณประเทศไทย กรมอุตุจึงออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุใต้ฝุ่นรากาซา พายุใต้ฝุ่นรากาซา บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนบน ศูนย์กลาง สิบเก้าจุดเจ็ด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะฮ่องกง และเคลื่อนผ่านชายฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้นะครับ จะผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่อ่าวตังเกียในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน ก่อนเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามทางตอนบน แนวโน้มจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ จะมีในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน แผ่เสริมลงมาปกคลุมในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนจากอิทธิพลของพายุนะครับ ก็จะทำให้แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยให้มีกำลังแรงขึ้น ในช่วงที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายนนะครับ จะเริ่มจากในวันนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น อันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ชาวเรือขอให้ระวัง และเรือเล็กทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายนนะครับ โดยพื้นที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองในวันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณพื้นที่ จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี จันทบุรี ตราด นครนายก กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร สุโขทัย ตาก ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เป็นในด้านของอิทธิพลทางอ้อมของการดึงร่องมรสุม และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้น ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ไม่ได้เกิดจากพายุเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย แต่ก็เป็นในด้านของอิทธิพลทางอ้อมนะครับ ดังนั้นจากเส้นทางของพายุที่มีการเดินเข้ามา เส้นทางมาทางไทยก็จริงนะครับ แต่เส้นทางไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นปิดกั้น ตัดแขนตัดขาพายุทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว หลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง ก็จะอ่อนกำลังลงและสลายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ และในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ในด้านของปัจจัยแนวร่องมรสุม และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ ที่เน้นย้ำ เก้า จังหวัดนะครับ ก็จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี จันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักและฝนสะสม จากแนวร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมไทยอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยให้มีกำลังปานกลาง เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับ จะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่ กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ลำปาง หกจุดสี่ ลี้ ห้าจุดหนึ่ง กำแพงเพชร สิบจุดหนึ่ง สุโขทัย เจ็ดจุดห้า สวรรคโลก สองจุดสี่ พิษณุโลก เก้าจุดแปด พิจิตร สิบจุดหก นครไทย เจ็ดจุดสี่ หนองไผ่ ห้าจุดสอง วิเชียรบุรี เจ็ดจุดห้า สระโบสถ์ หกจุดสี่ ปราจีนบุรี หกจุดหนึ่ง ขอนแก่น แปด กาฬสินธุ์ แปดจุดสอง บ้านไผ่ สิบจุดแปด ร้อยเอ็ด เจ็ดจุดสี่ พยัคฆภูมิพิสัย เจ็ดจุดห้า บัวใหญ่ ห้า บุรีรัมย์ ห้าจุดหก สุรินทร์ หกจุดหก ศิลาลาด ห้าจุดหนึ่ง ยโสธร ห้า ร้อยเอ็ด หกจุดหนึ่ง กาฬสินธุ์ เจ็ดจุดหนึ่ง บ้านดงสวรรค์ สามจุดสาม อุบลราชธานี สองจุดสอง ศรีสะเกษ สาม เดชอุดม สองจุดห้า กันทรลักษ์ ห้า และขุขันธ์ สี่จุดเจ็ด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่ กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ลี้ เจ็ดจุดสอง บ้านนาตาโพ สองจุดสี่ แม่สอด หกจุดหนึ่ง ท่าสองยาง สามจุดสาม อุ้มผาง สองจุดสี่ เพชรบูรณ์ สองจุดห้า นครไทย ห้าจุดเจ็ด หล่มสัก สองจุดแปด นากลาง เจ็ด อุดรธานี สี่จุดหก บ้านนาคำ เก้าจุดสอง ขอนแก่น สี่จุดหนึ่ง บ้านดงสวรรค์ เก้าจุดเจ็ด กาฬสินธุ์ สี่จุดสาม ร้อยเอ็ด ห้าจุดเจ็ด กุฉินารายณ์ สี่จุดเจ็ด ยโสธร ห้าจุดสี่ อำนาจเจริญ เจ็ดจุดหก ชานุมาน สิบจุดแปด มุกดาหาร แปดจุดหก บ้านท่า เจ็ด ท่าแขก เก้าจุดหนึ่ง นาว่า เจ็ดจุดหนึ่ง สกลนคร สามจุดเจ็ด เที่ยงคืน ยี่สิบห้า กันยายน ฝนในบริเวณพื้นที่ เวียงจันทน์ เก้าจุดหนึ่ง บ้านธาตุ ห้าจุดห้า ท่าแขก เจ็ด มุกดาหาร เจ็ดจุดสอง อุบลราชธานี เจ็ดจุดเจ็ด ปากเซ สิบสอง อัตตปือ เจ็ดจุดสี่ หกนาฬิกายี่สิบห้า กันยายน ฝนในบริเวณพื้นที่บ้านธาตุ สี่จุดเจ็ด บ้านดงสวรรค์ สี่จุดสาม สกลนคร สี่ กุชินาราย เก้าจุดแปด บ้านท่า สามจุดสอง มุกดาหาร เจ็ดจุดห้า และชานุมาน แปด หลังจากนี้นะครับ ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น ฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ด กันยายน จนถึง หนึ่ง ตุลาคม ก็ยังคงมีฝนต่อเนื่องนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมาก หลังจากนั้น สองถึงสี่ กันยายน ฝนลดลงบ้างนะครับ และจะเริ่มเคลื่อนอีกครั้ง ห้าถึงเจ็ด กันยายน ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปจะพาไปดู การพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบ สามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสาม สามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละเจ็ดสิบฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละยี่สิบ ส่วนมากระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ